เดิมใส่แคมนี่ส่วนมากจะกินน้ำมันได้ใช่ไหมพี่
พวกเดิมใส่ cam นะพวกเดิมใส่ cam อ่ะ cam เนี่ย เราลองไปวิ่งดูก่อนเลยเราไม่ต้อง remap นะครับอย่างแรกเลยถ้าใส่ cam เสร็จแล้วอ่ะเรายังไม่ต้อง remap ก่อนก็ได้นะครับเอาไปวิ่งแบบเปล่าๆเลยอ่ะเอาไปวิ่งแบบเปล่าๆคือสมมติเราใส่ cam เสร็จปุ๊บเราวิ่งกับกล่องเดิมดูเลยนะครับเพราะว่า cam แต่ตัวบางทีอ่ะให้ดูแต่ที่ลิฟต์ cam อย่างเดียวอ่ะเราไม่รู้หรอกว่า cam ตัวเนี้ยรอบมันมาช่วงไหนนะครับรอบมันมาช่วงไหนเราไปวิ่งดูแล้วอย่างแรกอย่างเดียวเลยกับกรณีเดียวที่ผมบอกเมื่อกี้คือ น้องต้องไปจับอาการรถเอาอะว่ารถคันเนี้ย cam อะช่วงท้ายอะ มันเปิดมากหรือเปล่ามันกินน้ำมันพอไหมถ้ามันกินน้ำมันไม่พอนะครับถ้ามันกินน้ำมันไม่พอเราก็ค่อยๆมาเพิ่มน้ำมันเอานะครับแล้วก็เพิ่มน้ำมันช่วงไหน อันนี้เราก็ต้องจับอาการรถเอาว่าเราต้องเพิ่มช่วงไหนผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะเพราะรถแต่ละคันน่ะแคมแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับ
ครับ
แล้วก็อันไหนอีกที่จะถาม ได้ตลอดครับกับผมอะถ้าผมว่างก็คือผมจะมานั่งเรียกว่าอะไรอะ ออนไลน์ให้แบบนี้แหละบ่อยๆ ถ้ามีเวลานะ
แล้วไฟเพิ่มเหมือนที่พี่เพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมอะที่บอก
ไหนลองทำให้ผมดูเลยถ้างั้น
7,000อย่างนี้ใช่ไหม บอกว่า7,000ขึ้นไป เนี่ยเพิ่มอย่างนี้
ใช่ครับ ก็จะอยู่มานั้นแหละแต่ว่าถ้าเราอันเนี้ยคือผมเสริมให้นิดนึง หลังจากที่เราเพิ่มไปแล้วเนี่ยตารางใช่ไหมครับเราเพิ่มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาที่เรารับเกียร์เนี่ยมันจะรับเกียร์แรงขึ้น
ให้ถึง7,000ใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยช่วง2ตารางสุดท้ายเนี่ยที่เราเว้นเอาไว้ครับที่เราเว้นเอาไว้เราก็ลากมาเลย เนี่ยให้อยู่ประมาณสักช่วง 6-7 พันรอบอะนะครับ เราเลื่อนกลับไปดูตารางข้างหน้าด้วยนะครับว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับมันอยู่ที่รอบเครื่องเท่าไหร่ที่เราลากมาทีนี้เราก็เพิ่มไปให้มันเท่ากับที่เราเพิ่มข้างหน้าครับ
อย่างนี้ กดอย่างนี้
นั่นแหละครับ
ก็มาอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละครับ มันจะรับเกียร์แรงขึ้นครับเวลาที่เราสับเกียร์คือมันจะไม่รอรอบเลยนะครับ
อ๋อ ผมก็เพิ่มอย่างนี้ <laughs>
ครับ แต่ว่าเพิ่มน้ำมันเนี่ยเวลาเราเพิ่มไฟแล้วเราอย่าลืมเพิ่มน้ำมันนะเพราะว่าถ้าเราเพิ่มแต่ไฟอย่างเดียวอัดแต่ไฟอย่างเดียวน้ำมันมันจะคล้ายๆกับน้ำมันมันบางอะ
โอเค
ไฟแก่ทีเนี้ยคือผมอยากให้จำอย่างหนึ่งถ้าไฟจุดก่อนถ้าไฟแก่เนี่ยน้ำมันมันจะบางอัตโนมัติเลย
ครับ
อันนี้ก็ อะไรอีกมีอะไรถามอีก
แล้วที่ว่า ลูกใหญ่ๆนี่ไม่ใช่เอาไปแก่ลูก59อะไรอย่างนี้57อย่างนี้ไหมพี่
ลูก59 57ก็ยังได้อยู่นะเราก็ยังเพิ่มไฟหัวคันเร่งได้อยู่หรือว่าเราจะลากทั้งตารางเลยแบบเมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าเราอย่าไปเพิ่มมันให้มันเกิน18อ่ะถ้าเกิน17 18องศาผมมองว่ามันเสี่ยงนะเสี่ยงอะไรอย่างแรกนะครับหัวลูกแตกนะครับอย่างที่สองก็คือเขี้ยวหัวทีละลายอ่ะ
โอ้ ครับแล้วเหมือนพวกที่ว่าองศาไฟเดิม9อย่างนี้เพิ่มได้เต็มที่เท่าไหร่พี่
9ใช่ไหมก็เพิ่มทุกตารางนะผมแนะนำก็คือ ไม่เกิน18ครับถ้าเกิน18เนี่ยผมว่ามันเริ่มอันตรายแล้ว
แล้ว ผมเคยลองรถเดิมโหลดโช้คท้ายมันจะเหมือนยาวไปเลยอะพี่
ยังไงนะ
รถไฟแค่ รถเดิมเนี่ยแต่ว่าแคมนี้ผมเคยโหลดลงยาวไปเลย
โหลดโหลด
ไม่เหมือน
โหลดอะไรอ่ะ
โหลดไฟเองพี่
โหลดจากไฟเดิมใช่ไหม
ใช่ครับไปโหลดโช้คท้าย
อ๋อถ้าโหลดจากไฟเดิมมันอ่อนดิถ้าอ่อนปุ๊บอ่ะรถมันไม่เต็มอ่ะ รถมันไม่สุดอ่ะ
ครับ
มันลากรอบแล้วเหมือนกับแบบลากแล้วรอบเครื่องมันแค่นๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละใช้ไฟเดิมๆดีที่สุดครับแต่ถ้าเราเพิ่มไฟอ่ะถ้าเราเพิ่มอยากจะเพิ่มจริงๆอ่ะ1
ใช่
ถึง 2องศาพอแต่ถ้าเราเพิ่มไปถึง4องศาก็ลองดูก็ลองเพิ่มดู4องศาแต่ว่าเวลาเครื่องเย็นๆอ่ะวิ่งครับแรงครับแต่ว่าเวลาเครื่องร้อนอ่ะเหมือนกับว่ามันไปไม่ได้อ่ะมันต้านอ่ะ
ผมเคยเพิ่มทั้งตารางแล้ววิ่งไม่ออกเลย
วิ่งไม่ออกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะก็เพิ่มแค่ลากมาเหมือนที่ผมบอกอ่ะ ลองเพิ่มดูแค่นั้นพอแล้วถ้าอยากรับเกียงแรงก็ทำสองตารางสุดท้ายอ่ะเหมือนที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเลยก็มีอยู่ประมาณนั้นส่วนเรื่องตารางไฟก็เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกๆเลยคือไม่ต้องไป smooth ครับไม่ต้อง smooth เพราะผมเคย smooth แล้วพอ smooth เสร็จปุ๊บมันลงทะเล
แล้วนี่ผมจะให้ดูไอ110ไอตัวนี้พี่ตัวล่าสุดนี่
ได้